ครับก็สวัสดี เอฟ ซี ของเซียนนาดีทุกท่านเด้อครับเด้อรอบนี้ก็ คุยกัน หลังหวยลาวพัฒนาออกนะครับก็ บ่เข้านะครับก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านเด้อครับเด้อ ที่ ผมเฮ็ดให้ตัวเลขแนวทาง ให้พี่ให้น้องเฮา บ่สามารถสิ ชนะได้นะครับ ก็คือมันบ่เข้าครับเพราะว่าบ่เข้าเทิงเลขวิ่งบ่เข้าเทิงเลข จับคู่ให้ก็บ่เข้านะครับบ่เข้าจักตัวครับ โค้งสุดท้ายก็ยังบ่ได้อยู่ครับโค้งสุดท้ายก็ ถือว่าพลาดไปอย่างขนาดเลยเด้อพี่น้องเฮาก็ได้ก็ สู้ต่อกันไปอีกครับก็มาแก้มือให้พี่ให้น้องเฮาอีก ในรอบ เอ่อรอบของ วันศุกร์นะครับ รอบของวันศุกร์วันที่ มื้อนี้ก็ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับวันที่ยี่สิบสามวันศุกร์นะครับเด้อ สำหรับลาวพัฒนาเฮาก็มาเบิ่งไปนำกันนะครับพี่น้องเฮาก็ได้ ครับต้องค่อยมาเบิ่งไปนำกันครับมาชมไปนำกัน ครับก็สิมาแก้มือให้พี่ให้น้องเฮา อีกรอบหนึ่งนะครับของลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ สู้กันไปล่ะพี่น้องเฮา อยู่ไปนำกันนี่เด้อครับ ผมก็สิ เอาให้เต็มที่คือเก่าแล้วครับจนสุดความสามารถ ก็สิจั่งใดมันบ่เข้าเฮาก็ เพราะว่ามันเฮ็ดให้พี่ให้น้องเฮาคักแล้วครับครับก็ สุดความสามารถคักแล้วก็มาต่อตามต่อกันอีกครับของลาวพัฒนามื้อวันพุธเอ่อวันศุกร์นะครับขอโทษขออภัย วันศุกร์นะครับเด้อ วันศุกร์ที่ยี่สิบสาม ครับ วันศุกร์ สุขทั้งวันครับ <laughs> สุขทั้งวันบ่ <laughs> พี่น้องเฮาได้ลุ้นได้เสี่ยงไปนำกันครับ ศุกร์ที่ ยี่สิบสาม นะครับ มิถุนายน สองรอบแล้วเด้อครับบ่เข้าเลขเซียนนาดี นี่รอบที่สามครับ รอบที่สามนี่มันจะออกมาในรูปแบบใดก็จังค่อยไปลุ้นไปเสี่ยงเบิ่งครับ เพราะว่าบ่อยากให้พี่ให้น้องเฮานี่บ่ได้นะครับ เพราะว่าตั้งใจอยากให้พี่ให้น้องเฮาได้กันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อสำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนา ครับเบิ่งเลขวิ่งก่อนครับ ลาวพัฒนาเลขวิ่ง วิ่งรูด สี่แปดนะครับสี่กับแปดได้พี่น้องเฮารอบนี้ครับ มาลุ้นกันครับว่ามันสิมาบ่มาบัดนี้แต่เก่าคันหยุดพักไปสองงวดบ่เข้านี่งวดที่สามตามที่เคยเฮ็ดมานะครับ ก็คือกลับคืนมาเข้าอีกคือเก่าเด้อครับเด้อพี่น้องเฮาก็ก็อยากให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันทุกคนครับมันก็สำหรับนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเฮาก็ถือว่าพลาดไปแล้วครับงวดที่แล้วครับ ถ้าออกมาเมื่อคืนเจ็ดสองก็สิรวยกันไปตามๆกันอยู่ครับคันออกมาเจ็ดสองเมื่อคืนมันออกมาเจ็ดสามซะครับจับคู่นะครับเด้อวิ่งสี่จับคู่สี่สี่สี่ห้า หกสี่ แปด สาม แปดสี่ แล้วก็ สองสี่ ครับ แปดสามแปดสี่สองสี่ระวัง ระวังนะครับเด้อ ตัวระวังก็มีนะครับอันตราย ระวัง ชุดระวัง สอง สาม แล้วก็ หนึ่ง สามครับ ระวังสองสามหนึ่งสามนะครับ ใส่โลโก้ก่อนครับ เซียน นาดี ครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ <coughs> ไอ ดี ไลน์ ศูนย์หกสาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์หกสาม ศูนย์หก สาม เก้าสามสอง หนึ่งแปดศูนย์แปด ครับก็ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาเด้อครับเด้อรอบ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนานะครับวิ่งรูดสี่กับแปดเด้อครับเด้อ เด่นที่สี่นะครับ <coughs> วงกลม ตัวเด่นไหนนะครับเด้อ เลขวิ่งเด่นสี่ครับ วิ่งรูดเด่นที่สี่กับ แปดเป็นตัวรองนะครับก็จับคู่ให้ก็คือสี่สี่ สี่ห้าครับ หกสี่ แปดสามครับ แปดสี่ สองสี่ครับ คู่ระวังนะครับเด้อก็คือสองสามกับสิบสามครับสองสามกับหนึ่งสามเด้อครับเด้อ ครับก็ให้ เอฟ ซี เฮาแคปหน้าจออีกครับ ครับ เซียนนาดีก็ขออวยพรให้พี่น้องเฮาเด้อรอบวันศุกร์ขอให้ได้ขึ้นมา ทุกคนนะครับขอให้ มีโชคมีหมันในรอบนี้นะครับเด้อสำหรับตัวเลขแนวทาง ของเซียนนาดีนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคดีกันสู้ขู่สู้คนนะครับเด้อครับสวัสดีครับ